จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับลุงเฮาเล่าเรื่องสาระความรู้ดีๆในโลกของคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับตัวของ Lace io นะครับ ตัว Light Wallet ของ Cardano นะครับ จะวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับตัว Wallet เต็มๆเลยนะครับ มีอะไรดีทำไม IOG ถึงทำนะครับ IOG ก็เป็น Input Output Global นะครับทำไมถึงทำ ยังไงก่อนดูคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เบื้องต้นในหน้าเว็บไซต์ของตัว Lace io เนี่ย ก็จริงๆยังไม่มีข้อมูลอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ในในงานของตัว Consensus สองพันยี่สิบสอง ที่จัดโดย CoinDesk เนี่ย ก็ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสอง ที่ผ่านมา ก็ได้มีการเปิดตัวเว็บไซต์หรือฟีเจอร์ที่ตัว Lace io เนี่ยจะทำนะครับ ผมไปอ่านในรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซึ่งตัว IOG เป็นคนทำเองนะครับ โดยเอาข้อมูลจากตัว Community นะครับ บางส่วนมามาปรับปรุงและพัฒนา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย มันเป็น Web Extension นะครับ คล้ายๆกับตัว MetaMask นะครับ แต่ว่ายังยังไม่ได้ออกมาให้เห็น ซึ่งตัวมันเองสามารถทำงานร่วมกับตัวเว็บ แล้วก็ตัว Mobile Application ได้เลย ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆรู้จักตัว SafePal เนี่ย ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่า SafePal เองเนี่ยจะเอารวบรวม DApp ที่ มีอยู่บนโลกของ DeFi เนี่ยไปอยู่ในตัว SafePal แล้วก็ Connect กับ Hardware Wallet ใช่ไหมครับ แต่ว่าในลักษณะของตัว Lace io เนี่ยที่เป็น Light Wallet เนี่ยก็ยังไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยผมยกตัวอย่างตัว Ethereum นะครับ ตัว Ethereum เนี่ย เวลาเราจะเข้าไปใน DApp ใช่ไหมครับเขาต้อง connect เราก็ต้องมีตัว wallet ก่อนนะ อย่างเช่น MetaMask แล้วก็เข้าไปตามเว็บต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะไปกู้เงิน อยากจะไป staking นะครับ ก็ต้องเข้าตามตามเว็บ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เพื่อนๆต้องไปดูว่าตัว smart contract เนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า โดยอาจจะไปเข้าเว็บ CertiK นะครับ เพื่อไปดูว่าสกอร์หรือการประเมินของตัว Smart Contract เนี่ยเป็นสกอร์เท่าไหร่เพื่อความปลอดภัยในการเข้าไปใช้งานตัว DApp ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นจุดบอดของตัวระบบณปัจจุบันเพราะว่าโดน rug pull ไปเยอะถูกไหมครับ ฉะนั้นสิ่งที่ตัว Lace io จะทำก็คือเขาใช้คำว่า speed นะครับคือความเร็วนะครับเร็ว แล้วก็ simplicity ก็คือง่ายนะครับ สุดท้ายก็เป็น seamless flow ก็คืออถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณทำงานแบบไร้รอยต่อ เราไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันมันยากนะครับ ซึ่ง การเข้ามาเว็บไซต์ของตัว Lace io หรือการใช้ตัว wallet เนี่ย ก็คือการ one stop shop นะครับ for all blockchain operation ก็หมายถึงเขาควบรวมทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับ blockchain มาไว้ในเว็บไซต์เขาเรียบร้อยนะครับ โดย connect กับตัว wallet เขา สิ่งที่เขาพูดต่อมานะครับ จริงๆ น่าสนใจนะครับ ผมไปดูในตัว ที่ IOG เขาเขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งอันดับแรกแน่นอนเป็นเรื่องของ security นะครับ เรื่องของอการเก็บเงินเราอย่างปลอดภัย อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนน่าจะต้องอให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง IOG เขาทำตรงนี้ นะครับ เรื่องของการการจ่ายเงินนะครับ เรื่องของการทำธุรกรรมนะ ก็ทำได้บน wallet ตัวนี้ แล้วก็รวมถึงการเก็บตัว เอ็น เอฟ ที หรือการ view ตัว เอ็น เอฟ ที ที่เป็น non fungible token นะครับ ซึ่งการรวมเนี่ยเขาไม่ได้ทำตัว เอ็น เอฟ ที เอง แต่เขา นำตัวออย่างเช่น jpg dot store เนี่ยไปอยู่ในเว็บเว็บของเขานะครับ โดย connect กับ wallet เขานะครับ เขาไม่ได้สร้างเองนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการว่าทำไมเขาเอาเข้ามาได้ เขาเอาเข้ามาได้เราจะมั่นใจเรื่องของ security ได้ยังไง เดี๋ยวจะมีอธิบายนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว delegate delegate stake นะครับ ก็คือพวกการทำ staking ต่างๆ ปกติเราก็ทำใน Yoroi Wallet ใช่ไหมครับ ก็สามารถ stake บน lace dot io ได้นะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องของตัวการ interact กับ different app ก็คือ สามารถทำงานร่วมกับ DApp ต่างๆ ได้ที่อยู่บนโลกของตัว Cardano หรืออาจจะมากกว่านั้นคือใน chain อื่นๆ ได้ด้วยในอนาคตนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าจะสำคัญมากๆ แล้วก็รู้สึก เด่นนะครับที่ชาวเขาไปพูดในงานตัว Consensus เนี่ย ก็เกี่ยวกับตัว The App Store ซึ่ง The App Store ที่เป็น Marketplace เนี่ยจริงๆ ชาวเคยพูดไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับว่าจะมีตัว The App เข้ามาคำถามคือมีมีทำไมต่างจากอันอื่นอย่างไรนะครับ ก็คือว่าชาวเขาเคยพูดเอาไว้ว่าการ DApp เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ Rug Pull แล้วก็การไปดูเรื่องของตัว Smart Contract ใช่ไหมครับ ซึ่ง การการที่ควบรวมใน The App Store เข้ามาอยู่ในตัว Lace dot io เนี่ยที่หรืออยู่ใน Wallet หรือใน Marketplace เนี่ยเขาจะมี เขาเรียก third party นะครับ ก็คือคนที่มา verify เรื่องของตัว smart contract นะครับ ก่อนที่ DApp จะมาลงที่ Marketplace เนี่ย ก็จะต้องผ่านการตรวจเรื่องของตัว smart contract ให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะมาให้บริการในตัวเว็บไซต์นี้ได้ ฉะนั้น ทุกคนเข้ามาในเว็บนี้จะมั่นใจได้ว่าจะมีการ verify เรื่องของตัว smart contract ความเสี่ยงในการที่จะ rug pull ผมว่าก็อาจจะมีน้อยเพราะว่าชาวเขาก็พูดไว้ชัดว่า จะมีคนมาตรวจสอบการเขียนของโค้ดทั้งหมดก่อนที่จะเอาเข้า The App Store ของตัว Lace dot io นะครับ ซึ่งในอนาคตก็ต้องดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่ว่าชาวเขาพูดไว้ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมมาที่ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ จริงๆ มันจะมี ความน่าสนใจอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเขาเราเข้ามาในตัว Lace io แล้วเนี่ย ในตัว wallet ที่ connect ได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเว็บ extension รวมถึงตัวที่เป็น mobile wallet นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย integrate เรื่องของ เอ็น เอฟ ที DApp ทุกสิ่งอย่างแหละ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือเรื่องของการ integrate เกี่ยวกับ Atala Prism ซึ่งถ้าทุกคนพอจะคุ้นๆก็คือว่าตัวเนี้ย Atala ทำเกี่ยวกับพวก ไอ ดี นะครับ พวก เค วาย ซี สำหรับเรื่องของ Education การศึกษาในเอธิโอเปียนะครับ ทวีปแอฟริกา ก็ความคืบหน้าก็พอสมควร ตัว Lace io เนี่ยก็ Wallet นี้ก็สามารถเชื่อมโยงกับ Atala ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะทำให้เกี่ยวกับเรื่องของการ Register หรือการ Voting ที่ในเชิงของอประเทศนั้นๆก็จะสามารถจะทำได้ด้วยนะครับ เพราะมีการ เค วาย ซี จาก Atala ไปด้วยนะครับ และอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องของตัว Integration กับ อี วี เอ็ม Sidechain ซึ่งรายละเอียดยังไม่ได้บอกมาชัดเจนนะครับว่าจะรวมกับ อี วี เอ็ม Sidechain ยังไง หรือถ้าเพื่อนๆพอจำได้ก็คือตัว Milkomeda นะครับที่เป็น Sidechain ที่ใช้ Wrap เอ ดี เอ ในการจ่ายค่าแก๊ส อาจจะไปรวมแบบนั้นก็ได้ หรือก็อาจจะมี chain เป็นของตัวเอง แล้วก็ bridge ข้ามไปโดยการ Wrap เอ ดี เอ เหมือนกัน อันนี้ต้องรอดูนะครับ หรือจะไปเอา อี วี เอ็ม Sidechain ของ Ethereum มามา connect กับ Wallet แล้วสามารถใช้ค่าแก๊สเป็น เอ ดี เอ ก็ได้ อันนี้ต้องรอดู อันนี้ผมยังไม่ได้มีข้อมูลอะไร แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Hydra การ scaling ก็คือเร็วแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของคอร์สที่ถูกลง ราคาที่ถูกลงนะครับ ในแต่ละการทำธุรกรรม และอันสุดท้ายจะเป็น White Label ตัวนี้อย่างที่ผมเคยเล่าไปในส่วนของตัว COTI Pay ที่เป็น Payment Gateway ซึ่งตัวนี้ก็จะทำตัวเป็น Payment Gateway เช่นเดียวกัน ในลักษณะของ White Label เนี่ยก็คือ ตัวตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมือนเวลาเพื่อนๆซื้อสินค้าแล้วยังไม่มีแบรนด์ เพื่อนๆก็ไปซื้อจากโรงงาน แล้วก็มาตีแบรนด์เป็นของตัวเอง เช่นเดียวกัน ถ้า Wallet ตัวนี้สามารถทำได้อ่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นตัว Net Netflix ใช่ไหมครับ ตอนนี้จ่ายผ่าน Visa Mastercard หรือตัดบัตรเครดิตเซฟอ่า PayPal ต่างๆ ถ้าเกิดตัว Live Wallet ตัวนี้ที่เป็น Lace io เนี่ยเข้าไปฝังอยู่ในระบบก็อาจจะตัดผ่าน เอ ดี เอ ก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะทำเป็น business แบบนั้น ในอนาคตผมถือว่าก็เป็นคู่แข่งของตัว COTI เหมือนกัน ถ้าเกิดทำในลักษณะของตัว White Label เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมองภาพรวมนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนของตัว Lace io อีกทีว่าจะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่เขามาปิด โจทย์ก็คืออความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ เรื่องของความปลอดภัยที่ไม่ต้องไปดูตัว CertiK ละเขาจะมี Third Party มาดูให้ก่อนที่จะเอาเข้ามาลงในเว็บไซต์นะครับ รวมถึงการเข้ามาแล้วเนี่ย คุณได้ทั้ง เอ็น เอฟ ที คุณได้ทั้ง DApp คุณได้ทั้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับโลกของ DeFi โลกของอาจจะมี Metaverse ด้วยในอนาคต เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนจริงๆ แต่ว่าวันนี้จะขออนุญาตมาเล่าเพื่อนๆให้ฟังก่อนว่าอ่ะวันนี้มันมีความน่าสนใจของตัวนี้จริงๆนะครับ ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็แนะนำติชมมาได้ ยังไงวันนี้ผมก็คงมีเท่านี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ